สามมิติของสงครามปราบ Scammer รัฐบาล ฝ่ายค้าน รัฐสภา เดินเกมคนละด้าน ร.อ.ธรรมนัส พรหมเผ่า เน้นปฏิบัติการในประเทศและนโยบายระดับรัฐบาล มุ่งสร้างกลไกป้องกันและปราบปรามค้ามนุษย์และ Scammer ใช้แนวทางบริหารราชการแบบบูรณาการระหว่างกระทรวง มีการสั่งการเป็นขั้นตอน TIP Report NRM ปราบ Scammer จุดแข็ง เนื้อหามีความเป็นทางการและชัดในเชิงนโยบายและการบริหารรัฐ จุดอ่อน ผลลัพธ์ยังอยู่ในระดับมติและคำสั่ง ยังไม่เห็นผลลัพธ์เชิงปฏิบัติจริง นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร เน้นตรวจสอบรัฐบาลและเชื่อมโยงอาชญากรรมกับการเมือง ตั้งคำถามต่อความโปร่งใสของรัฐบาลเกี่ยวกับขบวนการ Scammer และฟอกเงิน เสนอให้ใช้กลไกสภาและ ปปง. ตรวจสอบเส้นทางการเงิน เตือนผลกระทบระหว่างประเทศหากไทยไม่เร่งแก้ปัญหา จุดแข็ง เนื้อหาคมชัดทางการเมืองและผลักดันความโปร่งใส จุดอ่อน ไม่มีแนวทางปฏิบัติชัดเจน เป็นเชิงตรวจสอบมากกว่านำเสนอแนวทางแก้ นายรังสิมันต์ โรม และนายวันมูหะมัดนอร์ มะทา เน้นบทบาทไทยในเวทีโลก ผลักดันประเด็นอาชญากรรมข้ามชาติและไซเบอร์เข้าสู่วาระเร่งด่วนของ IPU ได้รับการสนับสนุนจากกว่า 100 ประเทศ เป็นความสำเร็จระดับสากล สะท้อนภาพลักษณ์เชิงบวกของไทยในระดับโลก จุดแข็ง แสดงบทบาทนำของไทยในเวทีนานาชาติและความร่วมมือข้ามทวีป จุดอ่อน เน้นผลทางการเมืองระหว่างประเทศมากกว่าการปฏิบัติภายในประเทศ สรุปให้ง่าย รัฐบาลเน้นบริหารจัดการในประเทศ ฝ่ายค้านเน้นตรวจสอบความโปร่งใสและเชื่อมโยงการเมือง ฝ่ายนิติบัญญัติเน้นขยายอิทธิพลไทยสู่เวทีโลก ภาพรวม สามข่าวสะท้อนสงครามสามมิติของไทยต่อ Scammer และอาชญากรรมข้ามชาติ รัฐบาลบริหารจัดการ ฝ่ายค้านตรวจสอบและเตือนความเสี่ยง รัฐสภาผลักดันสู่เวทีโลก เมื่อรวมกันจึงเป็นภาพระบบป้องกันครบวงจรตั้งแต่ในประเทศถึงระดับนานาชาติ